สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องแห่งการเรียนรู้นะครับของคุณครู Sophonwarit นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับคุณครูเนี่ยจะมาพูดถึงเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับหลักมนุษยวิทยาเบื้องต้นนะครับ ซึ่งสำหรับวิชาหลักมนุษยวิทยาเบื้องต้นเนี่ยเป็นรายวิชาที่เราจะเรียนกันในระดับชั้นม.ปลายนะครับ เป็นวิชาเพิ่มเติม โดยวิชานี้เนี่ยจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของมนุษยชาตินะครับ ว่ามนุษยชาติเนี่ยเป็นอย่างที่เป็นในทุกวันนี้เนี่ยได้อย่างไร เราเปลี่ยนแปลงจากแค่เป็นมนุษย์เพียงสปีชีส์หนึ่งในหลายสปีชีส์ที่เคยปรากฏขึ้นบนโลก แต่กลายมาเป็นมนุษย์เพียงสปีชีส์เดียวที่หลงเหลืออยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างไร ตลอดจนประวัติศาสตร์อันยาวนานของพวกเราเกิดความเปลี่ยนแปลง สุขนาฏกรรมและโศกนาฏกรรมอะไรกับพวกเราบ้าง บรรดาปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับได้ถูกนำมาอธิบายขยายความและทำให้เห็นภาพนะครับในรายวิชานี้ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการควบคุมไฟของมนุษย์ ที่ทำให้เรานั้นมีอำนาจเหนือสัตว์ต่างๆ การพูดคุยสื่อสาร รวมไปจนถึงการนินทา ที่ช่วยทำให้คนเรานั้นอยู่ร่วมกันเป็นหมู่เหล่าได้อย่างไม่น่าเชื่อถือ การเกษตรกรรมที่ทำให้มีผลผลิตหรือพืชพันธุ์เป็นกอบเป็นกำทำให้ไม่ต้องเป็นคนป่าเร่ร่อนอีกต่อไป ในจะเรื่องของตำนาน เรื่องเล่าและศาสนาที่ช่วยให้คนเรือนหมื่นไปถึงเรือนล้าน ร่วมกันทำเรื่องเหลือเชื่อมากมาย ได้โดยการใช้จินตนาการและความเชื่อบางอย่างร่วมกัน นอกจากนี้ยังกล่าวไปถึงเรื่องของเงินตราที่สะดวกกับการใช้สอยและเก็บสะสม จนกลายเป็นกับดักทำให้มนุษย์บางคนราวกับเป็นทาสที่หมกมุ่นอยู่กับการหาเงินมาครอบครองให้มากที่สุดตลอดชั่วชีวิต รวมไปจนถึงความขัดแย้งและการปะทะความคิดที่อาจเป็นต้นตอที่ก่อให้เกิดวัฒนธรรมที่สืบทอดต่อกันมา จนยากจะเปลี่ยนแปลง สำหรับวันนี้นะครับนักเรียนคุณครูเนี่ยก็จะมาพูดถึงในเรื่องของวิวัฒนาการของมนุษย์นะครับ เราก็จะมาดูกันว่ามนุษย์ของเรานั้นมีวิวัฒนาการนะครับมาอย่างไร ผ่านบทเรียนที่ชื่อว่า Timeline of History นะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูเนี่ยก็จะพานักเรียนนะครับมาร่วมกันทำการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ทำการสังเคราะห์ร่วมกันถึงลำดับเวลาทางประวัติศาสตร์ โดยที่วันนี้นะครับคุณครูเนี่ยจะเริ่มต้นนะครับนักเรียนที่ปีก่อนปัจจุบัน เราจะมาดูกันว่าในปีก่อนปัจจุบันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับกับมนุษย์ของเรานะครับ คุณครูขอเริ่มต้นเลยนะครับ ไทม์ไลน์ที่หนึ่งนะครับก็คือเมื่อปี เอ่อ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านปีก่อน ในส่วนนี้มนุษย์เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ใน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านปีนั้นนะครับ นักเรียน สสารและพลังงาน ปรากฏขึ้น ฟิสิกส์เริ่มต้นขึ้น อะตอมและโมเลกุลปรากฏขึ้น รวมไปจนถึงเคมีเริ่มต้นขึ้น นักเรียนทราบไหมครับว่าแล้วทำไมเมื่อ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านปีก่อนเนี่ยอยู่ดีๆสสารและพลังงานเหล่านี้เนี่ยจึงปรากฏขึ้นมาเนาะในในโลกของเราหรือว่าในจักรวาลของเรา นักเรียนพอทราบไหมครับ อ่าคิดว่าหลายๆคนนะครับน่าจะตอบได้นะครับสสารและพลังงานเหล่านี้มาจากการระเบิดตัวของ Big Bang ถูกไหมครับอ่ามาจากการระเบิดตัวของ Big Bang หลังจากนั้นนะครับหลังจาก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านปีนะครับคุณครูขอขยับเวลาเข้ามาใกล้ปัจจุบันอีกนิดนึงนะครับก็คือในช่วง สี่พันห้าร้อย ล้านปี เกิดอะไรขึ้นในช่วงนี้นะครับก็คือ การก่อตัวของดาวเคราะห์โลก อ่าเกิดการก่อตัวนะครับนักเรียนเกิดการก่อตัวของดาวเคราะห์โลกนะครับสาเหตุของการก่อตัวของดาวเคราะห์โลกเนาะเนื่องจากว่าพอ Big Bang มันระเบิดใช่ไหมครับมันจึงเกิดแรงเหวี่ยงนะครับนักเรียนมหาศาลซึ่งแรงเหวี่ยงเหล่านี้นะครับก็จะทำให้เหล่าฝุ่นต่างๆเนาะที่อยู่ในอวกาศเนี่ยทำการเหวี่ยงตัวกันมาแล้วก็เกาะตัวกันมานะครับรวมกันเป็นกลุ่มก้อนนะครับจนเกิดเป็นดาวเคราะห์ต่างๆนะครับนักเรียนซึ่งโลกของเราเนี่ยก็อาศัยการวิวัฒนาการเช่นนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ สามพันแปดร้อย ล้านปีนะครับ เกิดอะไรขึ้นก็คือ การเกิดของสิ่งมีชีวิตเนาะ แน่นอนว่าเมื่อเกิดการก่อตัวหรือการกำเนิดของสิ่งมีชีวิตแล้วอะไรจะต้องเกิดขึ้นเป็นลำดับต่อมาครับ ชีววิทยา เริ่มต้นขึ้นเนาะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตชนิดแรกของโลกเนาะนักเรียนคิดว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้เนี่ยคืออะไรครับ อ่าคุณครูใบ้นิดนึงนะว่าในปัจจุบันนี้สิ่งมีชีวิตชนิดนี้เนี่ย ก็ยังคงมีอยู่เนาะ มันคือ แบคทีเรียนั่นเองนะครับเก่งมากนะครับ อ่า และแบคทีเรียนี้ถือกำเนิดครั้งแรกในไหนครับ ในน้ำเนาะ อ่า ครั้งแรกในน้ำนะครับ ต่อมานะครับไทม์ไลน์ต่อมาก็คือหกล้านปีก่อน บรรพบุรุษ ร่วมรุ่นสุดท้าย ของมนุษย์ และ อ๋อ ของมนุษย์ และ ชิมแปนซี เกิดขึ้น อ่า นี่จึงเป็นการไขข้อสงสัยเนาะว่าทำไมลิงชิมแปนซีเนี่ยถึงเหมือนกับเข้าใจภาษามนุษย์ และทำไมเราถึงรู้สึกว่ามันฉลาดนะครับนักเรียนนั่นก็เพราะว่าเราเคยมีบรรพบุรุษร่วมกันนะครับนักเรียนซึ่งเมื่อหกล้านปีที่แล้วเนี่ยมีการค้นพบว่าบรรพบุรุษของเราและชิมแปนซีนั้นนะครับ มีร่วมรุ่นกันนะครับเป็นรุ่นสุดท้ายเนาะเมื่อประมาณหกล้านปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ต่อมา สองจุดห้า ล้านปี เกิดอะไรขึ้นนะครับก็คือวิวัฒนาการนะครับของสกุลโฮโมเนาะในแอฟริกา อ่า อ่านอกจากนี้ยังเกิดเครื่องมือหินชิ้นแรกด้วยนะครับนักเรียน ทีนี้มาทำความเข้าใจกับคำว่าโฮโมกันสักหน่อยอ่าโฮโมคืออะไร โฮโมนะครับนักเรียนก็เปรียบเสมือนกับสกุลนะครับนักเรียนหรือว่า เชื้อชาติเนาะเป็น feel ประมาณนั้นนะครับนักเรียนนะของของมนุษย์เรา ซึ่ง บนโลกใบนี้มีโฮโมเนาะหลายชนิดมากๆนะครับนักเรียน ซึ่งโฮโมที่เหลือรอดเนี่ยมาอยู่จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็แน่นอนว่าก็คือ มนุษยชาติของพวกเราทุกคนนะครับ โดยโฮโมเนี่ยมีมากมายหลายชนิดเนาะเขาเรียกได้ว่าโฮโมแต่ละชนิดเนี่ยก็จะเกิดการทำสงครามกันระหว่างเผ่าพันธุ์นะครับนักเรียนจนกระทั่งเหลือโฮโมเนาะแค่ของเราเพียงโฮโมเดียว ซึ่งอาจจะมาจากการไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โฮโมชนิดอื่นๆเนาะจนเหลือแค่เราเพียงแค่เอ่อสปีชีส์เดียวแบบนี้นั่นเองก็เป็นได้นะครับ อ่ะทีนี้เราพบว่าโฮโมนะครับนักเรียนชนิดแรกเนี่ยมีวิวัฒนาการขึ้นเนาะครั้งแรกเลยในทวีปแอฟริกานะครับและที่สำคัญเลยก็คือได้มีการถือกำเนิดเครื่องมือหินชิ้นแรกเวลาที่นักเรียนไปพิพิธภัณฑ์ต่างๆแล้วเวลาเจอมนุษย์ในยุคโบราณเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าหน้าตาเขาเนาะก็จะค่อนข้างที่จะคล้ายกับชาวแอฟริกานะครับบ้างก็คือเอ่อมี โครงกระดูกหน้านะครับนักเรียนที่ค่อนข้างใหญ่นะครับโหนกแก้มค่อนข้างใหญ่เนาะคล้ายๆกันกับชาวแอฟริกานั่นก็เพราะว่ามนุษย์โฮโมนะครับชนิดแรกเนี่ยมีการวิวัฒนาการนะในทวีปแอฟริกาแล้วก็มีการสร้างเครื่องมือชิ้นแรกเกิดขึ้นด้วยนะครับ อ่ะต่อมา ต่อมานะครับเมื่อสองล้านปีเนาะ สองล้านปีก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นก็คือมนุษย์ของเรานะครับนักเรียน มีการแพร่กระจาย จาก แอฟริกา สู่ ยูเรเซีย อ่ามนุษย์ของเรานะครับนักเรียนเริ่มมีการอพยพโยกย้ายแล้วนะครับนักเรียนจากแอฟริกาเนาะที่เป็นการวิวัฒนาการครั้งแรกของโฮโมนะครับนักเรียนก็ไปสู่ยูเรเซียเป็นที่เรียบร้อยนะครับนอกจากนี้ นอกจากนี้นะครับก็ยังเกิดวิวัฒนาการ ของ มนุษย์สปีชีส์ต่างๆ อ่าในยุคนี้ด้วยนั่นทำให้ชนิดของโฮโมนั้นนะครับนักเรียนเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับมีความแพร่หลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ ต่อมา ห้าแสนปีก่อนหน้านี้ มีโฮโมชนิดหนึ่งนะนักเรียนนะชื่อว่า นีแอนเดอร์ทัล อ่าเกิดอะไรขึ้นกับโฮโมชนิดนี้นะก็คือมีวิวัฒนาการขึ้นในยุโรปนะครับ และตะวันออกกลาง อ่า ต่อมานะครับ สามแสนปีก่อนหน้านี้ มนุษย์เราเนาะเอ่อเริ่มมีการรู้จักใช้ไฟนะครับ อ่า จากนั้นนะครับ สองแสนปีก่อนหน้านี้นะครับ พบว่ามีโฮโมชนิดหนึ่งเนาะชื่อว่าโฮโมเซเปียน อ่าโฮโมเซเปียนเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเขียนภาษาอังกฤษไว้ให้หน่อยนะครับ โฮโมเซเปียนเนาะมีการวิวัฒนาการขึ้นนะครับ ในแอฟริกาฝั่งตะวันออกเนาะ จากนั้นนะครับ เมื่อ เจ็ดหมื่น ปีก่อนหน้านี้ มีการปฏิวัติการรับรู้เนาะ มีการเกิดขึ้นของภาษานะครับ อ่าแน่นอนว่าเมื่อมีการเกิดขึ้นของภาษา ภาษาแรกของโลกของเราคือภาษาอะไรครับ ตัวอักษรแรกของโลกเราเนาะก็คือ ตัวอักษร คูนิฟอร์ม ใครเป็นคนสร้างครับ ชาว สุเมเรียน ซึ่งอันนี้อยู่ใน อารยธรรมใดครับ เมโส โปเตเมีย อ่า ถ้าใครเรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์มาเนาะนักเรียนก็จะเริ่มคุ้นหูคุ้นตาแล้วนะครับ กับในช่วงเวลานี้เนาะ นอกจากนี้นะครับ ยังเป็นการเริ่มต้น ประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ เพราะว่าเราใช้ตัวอักษรในการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ถูกไหมครับ อ่า ดังนั้นเมื่อมีตัวอักษรแล้วนะครับ นักเรียนก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นยุคประวัติศาสตร์เนาะ เซเปียน มีการขยายถิ่นฐานออกจากแอฟริกานะครับ อ่า ต่อมานะครับ สี่หมื่นห้าพัน ปีก่อน เซเปียนเนาะได้มีการตั้งถิ่นฐานในออสเตรเลียนะครับ อ่า เห็นไหมเซเปียนเริ่มไป เอ่อ หลากหลายพื้นที่แล้วนะครับ เกิดการสูญพันธุ์ขนาดใหญ่เนาะ เกิดการสูญพันธุ์ของสัตว์ขนาดใหญ่ในออสเตรเลียด้วยนะครับนักเรียน แล้วก็ สัตว์ขนาดใหญ่สูญพันธุ์เนาะ
เข้าไปเข้าไปอยู่ในบ้าน เออไม่
อ่า ต่อมานะครับ
ตังก็เข้าบ้านสบาย
ต่อมานะครับก็คือ สามหมื่น ปีก่อนหน้านี้เนาะ
นั่งเลย
นักเรียนยังจำ เอ่อ ตัวของ เอ่อ ฮอร์โมนนี้ได้ไหม นี่ นีแอนเดอร์ทัลนะครับ สามหมื่น ปีก่อนหน้านี้เราพบว่า นีแอนเดอร์ทัลเนาะ สูญพันธุ์นะครับ
มาเลย เข้าบ้านฟังเข้าบ้าน ไปนอน นี่หลังเข้าบ้าน
ซึ่งสาเหตุการสูญพันธุ์เนี่ยนะครับนักเรียนก็อาจจะมาจากหลายปัจจัยด้วยกันนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นปัจจัยในเรื่องของการทำสงครามเนาะระหว่างเผ่าพันธุ์ ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นได้ว่าหลังจากที่เรามีการสร้างอารยธรรมเมโสโปเตเมียแล้วนั้น เราก็มีการ เอ่อ ทำสงครามนะครับในหลายๆอาณาจักรนะครับเกิดขึ้นเนาะ ซึ่งก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้นีแอนเดอร์ทัลเนี่ยเกิดการสูญพันธุ์ได้นะครับนักเรียนในช่วงเวลานั้นเนาะ อ่า ต่อมานะครับ ก็เกิดการสูญพันธุ์เนาะ ต่อมาครูจะเล่าให้ฟังว่า ต่อมาเนี่ยก็เกิดการสูญพันธุ์นะครับนักเรียนของ เอ่อ โฮโมชนิดอื่นๆเนาะ โดยเมื่อ หนึ่งหมื่นสามพัน ปีก่อนเนี่ยก็มีการสูญพันธุ์ของโฮโมชนิดหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Floresiensis นะครับ ซึ่งมันทำให้เมื่อ หนึ่งหมื่นสามพัน ปีก่อนเนาะ เซเปียนเนี่ยจึงกลายเป็นเพียงแค่ เอ่อ มนุษย์นะครับนักเรียน เอ่อ สปีชีส์เดียวเนาะที่เหลือรอดขึ้นมาได้นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน ปีก่อน โฮโมเซเปียน เป็น มนุษย์ เพียง สปีชีส์เดียว ที่รอดมาได้นะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับนักเรียนเราก็พบว่า เอ่อ โลกเราเนี่ยเริ่มก้าวเข้าสู่การปฏิวัติเกษตรกรรมนะครับ รู้จักการเพาะปลูกนะครับ มีการผลิตเงินตรา มีการสร้างจักรวรรดิเนาะ อาคาเดียนต่างๆนะครับ นักเรียนหลังจากนั้นเนาะ เปอร์เซีย ถือกำเนิดศาสนาต่างๆนะครับ มีการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ การปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ เกิดการสร้างอาวุธนิวเคลียร์ เพื่อคุกคามการอยู่รอดของมนุษยชาตินะครับ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะสรุปได้ว่า โฮโมเซเปียนเนี่ยอาจจะถูกแทนที่เนาะด้วยอภิมนุษย์นะครับนักเรียนในอนาคตเนาะ ซึ่งอนาคตเนี่ยการออกแบบที่ชาญฉลาดเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นหลักการพื้นฐานของการดำเนินชีวิตได้สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูเนี่ยเพียงแค่ให้นักเรียนเนี่ยได้มีการเห็นภาพไทม์ไลน์นะครับของการถือกำเนิดมนุษย์ โดยเฉพาะมนุษย์ที่เป็นสปีชีส์ของเรานะครับที่เป็นสปีชีส์ โฮโมเซเปียนเซเปียนนะครับนักเรียนให้นักเรียนเกิดความเข้าใจแล้วก็เห็นภาพกว้างนะครับได้มากยิ่งขึ้นสำหรับบทเรียนถัดไปนะครับก็อาจจะให้นักเรียนเนี่ยได้มีการเจาะลึกลงไปเนาะถึงหลักมานุษยวิทยา อาจจะมีการให้นักเรียนเนี่ยได้มองเห็นถึงภาพรวมนะครับของหลักมานุษยวิทยา และเจาะลึกลงไปในทฤษฎีต่างๆอีกด้วย ยังไงเนี่ยก็ฝากนักเรียนนะครับช่วยติดตามนะครับคุณครูด้วยนะครับเราก็จะได้มีการอัปเดตความรู้ไปพร้อมๆกันนะ